สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ที่นี่ถนนต้นตาลค่ะพี่น้อง ถนนต้นตาลของดาบวิชัย นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นร้านต้นตาลเฮงๆเด้อพี่น้อง นี่เป็นเถียงเป็นซุ่มเป็นซุ่มอยู่นั่นค่ะ และตต่อจากนี้ไปกระถินน้อยจะพาพี่น้องมาชมพี่น้องการ ปอกอ่าลูกตาลสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเชื้อเฟื้อเฟื้อโดยแม่ค้านะคะเจ้าของร้านเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ปอกสดๆนะคะ พี่น้องฟึบ ระวังมือเด้อฟึบฟึบฟึบแบบคล่องเด้อพี่น้องเออกระถินก็มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากระถินก็สั่งสองถุงนะพี่น้องมันก็ปอกให้กระถินแล้วก็ปอกให้ไล่ทางนํเนาะค่ะ แบบของพี่น้องตาลก็กำลังพอดีนะคะ พี่น้องสดๆจากต้นเลยค่ะ อ่าอันนี้ก็อ่าร้านต้นตาลเฮงๆก็จะมีอาหารหลายอย่างขายได้พี่น้องทั้งจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งอ่าลาบก้อยไอเมนูยำเมนูตำนะคะเจ้าของร้านว่าชิมเลยครับชิมเลยว่าสันเนาะเขาก็ว่าค่าเขาก็ว่าเขาก็เลือกหน่วยอ่อนๆพี่น้องเขาก็ดูดกินน้ำมันก่อนก็จูด แบบแซ่บได้พี่น้อง แบบสดๆนะนะค่ะ อันข่อยขาวๆนี่ข่อยใส่แอปเด้อพี่น้องตัวจริงข่อยบ่ได้ขาวเด้อยังมันสิงามสิสวยข่อยก็ใส่เข้าไปเนี่ยพี่น้องนี่ใจก็อยากยำกินเบิดนะพี่น้อง อันเพราะว่ามันมันเสียดายเด้แต่ว่าก็อันเอาเอาตามเพื่อความเหมาะสมไปซะก่อนเนาะพี่น้องอืมแบบแซ่บพี่น้องพุ่นน่ะเลียเลียเลียลิ้นแมบๆนะคะ พี่น้องอืม ต่อไปก็จะอ่า พาดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ รอบภายในร้านนะคะ พี่น้องอันเมื่อกี้มีสองขั้นมันก็เพิ่งออกไปเนาะพี่น้องเพิ่งเช็คบิลออกไป ทีนี้ก็จะเป็นโต๊ะของกฐินอยู่ตรงนี้นะคะเนาะอ่ากะสิมีเถียงสี่ซุ่มหาซุ่มเนาะค่ะบรรยากาศก็จะเพิ่นเปิดร้านตั้งแต่แปดโมงฮอดสี่โมงแลงเด้อพี่น้องมีห้องน้ำห้องท่าผู้ใดมาก็มาแวะมากินก๋วยเตี๋ยวมากินข้าวกินน้ำได้จ้า อยู่อ่าระหว่างอ่าถนนอ่าก่อนจะถึงตำบลทุ่งชัยได้อพี่น้องเด้อนี่เด้ออาหารการกินสีสันก็เป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง มียำมีตำกระถินกระซังกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นอันลูกๆของพยาบาลเด้อค่ะพี่น้องเด็กน้อยปิดเทอมพามากินข้าวนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ บรรยากาศเด้อค่ะ เด้อก่อนจะเข้าทุ่งชัยค่ะพี่น้อง มันอยู่กลางๆ ระหว่างถนนอุทุมพรพิสัยปางกูค่ะ